สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมดูในแปลงสวนทุเรียน เรามาดูต้นทุเรียนที่เกิดจากโรคไฟทอปโธรานะครับทุกคน ก็คือรากเน่า โคนเน่านะ เรามาดูนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ต้นทุเรียนต้นนี้กำลังจะตายนะครับทุกคน ต้นทุเรียนต้นนี้ เรามาดูในส่วนของลำต้น ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็คือโคนเน่า แบบนี้เลย แล้วเรามาดูในส่วนของใบ ใบก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะครับทุกคน แบบนี้เลย สำหรับมือใหม่นะครับ หัดปลูกต้นทุเรียนก็อย่าลืมดูแลเอาใจใส่ต้นทุเรียนของเรานะครับทุกคน ถ้าเกิดโรคแบบนี้แล้ว ยากนะครับทุกคนที่จะรักษา ก็คือจะมีน้ำซึมออกมาจากโคนต้นแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้ก็เดี๋ยวก็จะทำการรักษานะครับทุกคน ก็คือพาทุกคนมาดูเนาะ สาเหตุที่ต้นทุเรียนตายนะครับทุกคน แล้วจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ต้นทุเรียนเกิดโรคนะครับทุกคน เรามาเดินดูนะครับ นี่ก็คือต้นที่สองนะครับทุกคน จะเป็นต้นที่สอง ต้นทุเรียน ดูนี่เลยนะครับทุกคน โอ้โห แล้วมาดูในส่วนของลำต้นนะครับ ก็คือกิ่งตายแล้วนะครับทุกคน กิ่งตัวนี้ ใบหล่น ใบหล่นหมดแล้วนะครับ ก็คือกำลังจะยืนต้นตาย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่พาทุกคนมาดู สำหรับใครที่ปลูกต้นทุเรียนนะครับ อย่าลืมดูแลเอาใจใส่ต้นทุเรียน แล้วไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้า สวัสดีครับ